บอสคะ
อะไรครับ
อยากกิน
มาเอาจานมา
มันต้องควักยังไงอะ ควักให้หน่อย
จก มันต้องจก
เอากุ้งเนี่ย
เอากี่ตัว
เอาตัวเดียวก็พอแล้วเอาคนละครึ่งคนละครึ่งไปคนละครึ่ง
หมดจานเลยไหม ตัวเดียวไปเลย
ไม่เอาเยอะเกิน
วันนี้ cheat day อันนี้ก็นี่แล้ว
เยอะเกิน
เอาซ่อมมา สอนเพื่อนสอนเพื่อน จริงๆแล้วมันก็
นะเห็นไหมมันยาก เธอยังทำไม่ได้เลยฉันจะทำได้ไหมล่ะ
ได้ เรื่องนี้ นี่กุ้งนะพรีเซนเตอร์ก็ต้องดูแลดีละพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพิ่นกับสิว่าเขาดูแลบ่ดีอีกละ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พรีเซนเตอร์ฮอนหาแสนสิ้นไปนี่
อยู่ที่บอสค่ะไม่ได้อยู่ที่พรีเซนเตอร์ เป็นเจ้าของแบรนด์จะมาเอาภาระมาให้พรีเซนเตอร์ไม่ได้นะคะ ต้องทำเองนะคะ
ครึ่งทางแล้วนะครับใกล้ครึ่งทางแล้วไปใส่มาใส่มาก่อนเนี่ยนี่
ก็วางไว้ก่อนก็ได้
อะ
อันนั้นมันจานเธอนี่
ฝากก่อน เออฝากก่อน
ไม่เอาไม่เอาอันนี้เธอก็เอาไปแล้วฉันเอาแค่อันนี้
ไม่กินหนึ่งตัวหนึ่งตัวเชื่อหรือไม่อ้วนกินกุ้งไม่อ้วนไม่แต่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีอะไรนะ ครับผมคนครับ
พอแล้ว
แป๊บหนึ่งโอ้ยซีรีส์ผมเอานี่ไหม
ไม่เอาพอไม่เอา
เอาไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องจิ้มอะไรไหม
น้ำจิ้มไหมซีฟู้ด
ไม่ใช่ซีฟู้ดอันนั้นหรอ
อ๋อมันมีให้แล้วนี่มันมามันลากมาแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
อืมอร่อย
แซ่บบอก
อร่อย ขอบคุณค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ไม่เอา ไหนเธอไม่มีเลย
แป๊บหนึ่ง กินหมด เออ
กินหมด
เอาอีกครับ เอาอีกตัวหนึ่งไหม
ไม่เอา
กินโลจะยานยังยานอ้วนสิ
ก็มันเยอะเดี๋ยวค่อยๆเห็น
เปลี่ยนสั่ง